กลัว กลัวกลัวกลัว
ย้ายห้องฮะ
ไปห้องขวามา
ห้องสุดท้ายแล้ว
กลัว
ห้องขวาห้องขวา ห้องขวามึงห้องขวา
ไปได้ไหมกูยอมตายได้ไหมกูยอมตายเลยได้ไหมกูไม่
ไม่ได้มึงต้องไป
พี่ไม้
ไปได้ไหม
เอา
แปดคนสุดท้ายนะเว้ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ได้กูทำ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 ไม่ได้โมกูทำไม่ได้กูทำไม่ได้
ไม่ จูเน่ก็อยู่อ่ะ
นี่วะโอ้ยจูจูเน่อย่างโหดบอกเลย
พี่อาร์ตพี่อาร์ตไปข้างบนก่อนพี่อาร์ตไปข้างบนก่อน
นี่จูเน่เก็บไปก่อนหนึ่งแล้วฮะ
โอ้โห
ซันตาคลอสโดนจูเน่อ่ะ อ่ะแล้วมึงเดิน
เหี้ยกูตาย
เฮ้ย
มึงเดินมึงเดินไปสวนนิดไง
ห้องห้องนี้มีจูเน่กับนิด
มึงมึงอย่าไปยุ่งกับเขาดิ
โอเคไม่ยุ่ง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 
ที่ที่เป็นตัวเก่า
ให้ปีปีศาจเขาตีกันจูเน่กับนิดเขางัดกันอยู่มึง
เขาตีกันเขาตีกันให้เขาตีกันให้เขาตีกันให้เขาตีกัน
โอ้
ตีกันเอ้ยกูไม่กล้าเดินกูไม่กล้าเดินกูไม่กล้าอุ้ย
อ๋อ เอ้า เรียบร้อยนิดไปแล้วว่ะ
กูไม่กล้าเดินกู
เอาว่ะ
เขากลับมาอี
ไม่กล้าเดิน
ไม้
กรอบแล้ว
ยังรอดอ่ะ
กลัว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 เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เอา
<laughs>
พี่ไม้อยู่นานมาก
กลัวกลัวไม่เอา
ก็คือ จูจูเน่กับนิดเขาแบบ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเอาเลยเอาเลยใครเอาเลย
คงงัดกันจริงนะเนี่ยไปแล้ว
เออ จูเน่ไปแล้วอะ เหลือนิดว่ะมึง
เอาวิ่งเอาวิ่ง นี่ขอโทษเราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษ
เหลือนิด
คุณ X อะไรนะ
เอ็กโซ โซ
X Lo เออ X O เนี่ย
อ่ามันมันคือไอซาลามันคือซาลามันเดอร์อะ
ก็ก็เล่นเก่ง
ชื่อนั้นอะ
อ๋อ
อ้าวกู
อ้า
เรียบร้
ว
อย
ร้อยฮะ
ที่สี่โอ้โหดีใจ
เบนซีโร่อะเฮ้ยเบนซีโร่นี่ก็เหมือนเคยชนะทีหนึ่งปะ ใช่ปะ
ชื่อคุณชื่อคุณ
เออ
แต่อ่ะอ่ะไม่รู้ใช่เปล่าโอ้โหแล้วใช้ระเบิดน้ำ
ชื่อชื่อแบบ ชื่อแบบจริงจังเกมมิ่งอะ
เหลือสองท่านสุดท้ายแล้วครับตอนนี้นะครับ
เออ
ไม่คือวันๆเล่นเกมอื่นกันบ้างไหมอะ
โอ้โหแล้วเป็นระเบิดนะ
มีมึงมีคนพิมพ์มาในในช่องแชทบอกว่าแม่ไม้อย่างโหดมึงไม่กล้ารับเลยคำนี้เพราะกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูหนีอย่างเดียว ไม่กล้ารับไม่เลยคำนี้
เป็นสายงูไงสายงู
หนี
อุ้ยเหลือ
โอ้เอาว่ะ
อย่างเดียว
นิดเดียวแล้วอ่ะอ้า
เอ้ยนี่ไงใครใครรีบร้อนก่อนแพ้บอกเลย
นี่เอ้า อ้าว
อ้าว
โอ
อืม้
ผู้ชนะของเราก็คือ
นิดเม็กซิโก
ของจริง
จริงว่ะ
pro player pro player
เออ Return to Room ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มจำ
เปิด
ตายแล้ว
นวนแย่อะ
พี่ตายไปแล้วพี่พี่โดนทุกคนลุมบนโลกทุกคนเหมือนเกลียดพี่มาก
แล้วตั้งตายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะระเบิดตัวเอง <laughs>
<laughs>
เหมือนวางไว้แล้วเดินไปแล้วเดินกลับมาเอ้า
เออ เออ ไงคุณนิดอย่ามาหือกับผมนะ
ไอบอลไฟนอลนี่ก็เก่งนะผมจำชื่อได้
ใช่ใช่ใช่ ไปกลับไปทำเพจไฟนอลต่อไป
เออตกลงเป็นเขาใช่ไหมเป็นคุณบอลใช่ไหม
อุ้ย ไม่รู้ใช่เปล่าอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายายาเออเออ
หัวใจหัวใจ ไม่โอ้โหเก็บหัวใจไม่ทัน
แล้วห้องห้องกูคือมีจูเน่กับนิดเม็กซิโกไม่อย่างเดือดเลย
ไปไปเรากลับห้องเออห้องนี้ก็ระเบิดเหรอ
อื้อหือห้องสิบเอ็ด ห้องสิบเอ็ดคือคนเยอะจัดอ่ะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
โอ้คนเยอะห้องนี้
โมไปห้องสิบเอ็ดดิ
คนเยอะ
ห้องสิบเอ็ดคือคนเยอะจัด
นี่ กู กูอยู่ห้องอะไรไม่รู้
ไหนมึงชื่อมึงชื่ออะไรเนี่ย
คุณนิดเม็กซิโกกับจูเน่ก็คืออยู่ห้องสิบเอ็ด
คูมูโซ
ชื่อมึงตายเผื่อชื่อมึงน่าตาย
แม่ง
เหนียวแต่อุ้ยโอ้โห
โอ้ ยคนเยอะจัด
ไอตัวไอตัว
ห้องห้องโมโจโจโจคือคนเยอะมากอะมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าลาก่อนจะโม่
โอ้โหแล้วมันโยนมา
ห้อง
เออเนี่ย
นี่
มีมีชาทีโนฮอนี่เหมียวอยู่ในห้องนี้นะฮะคุณบอลไฟนอล
สัต อากาอาโซเทล
อ่า
ซานตาคลอสเมื่อกี้ก็อยู่หลังๆนะซานตาคลอสอะ
ใช่คุณเบนซ์อยู่ห้องข้างบนห้องหก นะสกายแบ็กยังอยู่ว่ะไม่
เอาละฮะ นี่ อันนี้ผมดูห้องอะไรอยู่วะห้องสิบ
แบ็คปกป้องไม้มากเอาจริงแบ็คปกป้องไม้มากแต่ว่าแกคนที่ชื่อปิงอะไรสักอย่างหนึ่งโหไล่ฆ่ากูเหมือนแบบโกรธกู
เหมือน
มาก
อยู่แล้วป้าตังไม่เห็นคุณนิดแล้วอ่ะ
ไม่คือ ผมผมไอ้ที่ผมเล่นนี่ปกติเพราะว่ากับกับการไม่เจอของเลย
เออ แล้วแต่บุญกรรมที่ทำมาจริงๆอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
ที่มาห้องดาวแล้วด้วยนะ เอาละฮะเหลือสองห้อง
นะฮะเดี๋ยวสองห้อง
กับสิบห้าคน
เฉลี่ยห้องละเจ็ดแปดคน
ใช่
โอ้โหไอ้ไอ้ห้องเจ็ดนี่ ห้องเจ็ดก็ไม่ธรรมดาเดือดแน่นอน
ไม่คือโอ้โหเบนซีโร่จบแล้วโดนโยนไปอย่างนั้นแม่งเอ้ย
อ๋อคือเรากดครั้งหนึ่งวางแล้วกดอีกครั้งโยนได้เลย
ใช่ใช่
อ่าแต่ต้องต้องมี item ก่อนนะ
อ๋อ
ถ้า item รูปถุงมือจะเป็นโยน item รูปนวมจะเป็นต่อย
เบนเบนซีโร่ตัวกระพริบนะฮะ
เทคแดดเทคแดด
เทคแดดเทคแดด
อ้าวผมอุตส่าห์มาดูโมโจโจโจ้ ตายซะแล้ว
โมโจโจโจ
เออยังไม่ทันได้สู้กับ Powerpuff Girl เลยตายแล้ว
อ่ะฮะเบน
เออ
เบนเก็บหัวใจมาได้ฮะ บอลไฟนอลยังอยู่ กรีนลิสครับเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รอด
โอ้โห
ระเบิดน้ำด้วย
เดือด อ่ะห้อง
ระเบิดน้ำนี่มันยังไงนะพี่อาร์ต
ถ้าถ้าเวลาเวลาเตะมันจะเด้งฉากหรือถ้าโยนมันจะเด้งสุ่ม
อ๋อ ก็หลบยากขึ้น
อ่าใช่มันจะกะคาดเดาได้ยาก
มาแล้วครับเหลือ
ฉัน
หมด
ห้องสุดท้าย
เชียร์ ฉันเชียร์บอลไฟนอลแล้วกัน
ผม
ผมเชียร์
โนฮันนี่เหมียว
โอเค
เชียร์จูเน่
พี่อาร์เชียร์จูเน่ป่ะเออพี่อาร์เชียร์จูเน่ป่ะ
ใช่เชียร์จูเน่
หนูล่ะ
ไฮเปอร์แบบ
เบนเบนซีโร่อะ
เชียร์ไฮเปอร์ป่ะ
โอ้โหบอลบอลไฟนอลโอ้โห
เบนเบนโต โอ้ยไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
อืม
ไปแล้วหนึ่ง
คือไอ้หลบระเบิดธรรมดาผมมาพอหลบได้แต่ไอ้พวกโยนโยนมานี่กูไม่ได้เลย
โอเค
ใช่ใช่มันมันยากอยู่
เอา
แล้ว
โยนโยน
เอาเอาไปหมดเลย
มันเร็วมากเลยโอ้โหดูตรงกลางดิโอ้โหโอ้
ไปหมดเลย
แล้ว
โห
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นว่าเบนซ์นะฮะเป็นคนเดียวที่มีสองหัวใจ
ใช่
อ๋อกับกับกับโมฮันนี่โมฮันนี่
รู้ได้ไงอ่ะเห็น
คนที่ไม่กระพริบต่างๆคนที่กระพริบคือเหลือหัวใจเดียว
อ๋อ
โอ้โหจูเน่จูโคตรเก่งกี้
แล้ว ต่างๆกระพริบหรือเปล่า
เราล้างตายไปแล้ว
มันแปล แปลว่าอะไรวะ
คือ
กระพริบวิบวับด้วย
ชงว่าแบบ เหลือใจเดียวหรือเปล่า
มัน
อุ้ยคุณโอ้ยคุณ
หรืออะไรอย่างนี้มัน ไม่ได้แล้ว
มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลกระพริบอ่ะ
ก็มีสองใจไง
ก็
เฮ้ย
เฮ้ย ตังตัง
ใช่ปะ
ตังตังตังมีสองใจเหรอ
ขอถามกูแป๊บนึง
ก็ถ้าไม่กระพริบคือมีสองใจ
ก่อนก่อนจะไปต่อก่อนจะไปต่อกูขอถามว่าเราคาดหวังอะไรจาก conversation นี้เหรอ
มันก็
เฮ้ยเหลือสองคนแล้วอ้าว
สาม
ตังตัง
สามคน
สามสาม
แต่เป็นคนที่เล่นมุกเยอะมากอะแต่ทำไมชงอย่างนี้มันไม่รับ
มันกูยังงงเลยมึงชงอะไรมากูยังงงเลยเนี่ย
ก็ถามว่ากระพริบหรือเปล่าไงก็ต้องบอกไม่กระพริบค่ะเพราะตังตังมีใจเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อใครจะไปรู้กับมึงไงชิบหาย
ต้องกระพริบสิเพราะกระพริบจะมีใจเดียว
สองใจ
อ้าว
ใจเดียว
เอ้ยกระพริบมีใจเดียวเออ
งงไปหมด
<laughs> ตัวตัวเองงง
งงไปหมดงงไปหมด
เล่นเองงงเอง
งง
เอ้าคุณเบนซ์คุณเบนซ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือสองคนแล้ว
ไม่แต่เบนซ์เข้มจริง
เอ้ยแต่คุณฮอนนี่เหมียวเขายังไม่กระพริบเลยนะ
แต่
ๆอ่าใช่ใช่ก็เอาจริงๆเขาแลกได้ไง
ใช่ เทรดได้เลยอ่ะ
อ่าใช่ครับ
แล้วแล้ว phase สุดท้ายคือมันเป็น
แต่ก็
phase ที่ต้อง trade กันแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโยน
ใช่ฮะ
เอาวะ
ไปครับ
พลังแห่งระเบิดน้ำว่ะ ต้อง trade แล้วล่ะเหมียว
ต้องเทรด
เอ้
เอา trade ตัว
อ้าว
ย
เอง
โดนเองเฉยเลย
โอ้โห
มาแล้วครับตอน
เอ
ยาก้ว่
นี้
ย
า
หนึ่งใจเท่ากันโอ้ยโอ้ยคุณเป็น
อ้าวเรียบร้อย
ยากยาก
โอ
โอ้โห้
เก่งเก่งจริงเก่งจริง
โอ้
เล่นเกมอะไรบ้างอ่ะเหมียวนอกจากเกมนี้เหมียวเล่นเกมอะไรบ้างอ่ะ
กดกดส่องดู stream เขาดิ
อยากรู้อ่ะ เออเหมียวเหมียว add Steam เรามาหน่อยดิเหมียว
โอ้โหนิดเหมาห้อง
เอ้าทำไมคุณ
นิดเหมาห้อง
อืมเหมาห้องเลย
นิดหก นิดอยู่หกนะฮะส่วนเจ็ดมีไอโมอยู่นะฮะแล้วคนโคตรเยอะ
อะไรวะเนี่ย ไปแล้วไป เออ
อ่ะ
โมคานี้เลย
เจอนิดนะห้องนั้นยากนะโมห้องนั้นยาก
พี่โมไปอ๋อ
โมคานี้เลยโม
รอ
เอา
เอาเอา
เรียบร้อย
พี่โม
เวน
พี่โม
ก็คือ
โอ้โห บอล final
ตายเลยเหรอ
เนี่ย
คือแบบโยนระเบิดแบบข้ามมา
เออ โดนโยนอ่ะ
ไอโม่มันแพ้
แล้วระเบิด ครับ
ไอโม่มันแพ้โยนด้วยนะ
ใช่คือเล่นไม่ถูกเหมือนกัน หืมบอล final เคลียร์ห้องเละเลยอ่ะ
มึงมึงนึกเม็กซิโกข้ามหมดเลย
หรอตอนนี้จูเน่ยังอยู่นะ
<chuckles>
จูเน่ยังอยู่นะ
นี่คุณบอลก็มาแรงนะโอ้โหดูวางระเบิดดิแบบ
เออ นี่ไงมันมันก็สามารถลบ ลบคำที่ว่าโอ้เกม Bomberman ก็ใช้ดวงในการหลบระเบิดอะไรเงี้ยนี่ดูเราแชมป์ของพวกเรา
อ่า เราก็จะเห็นอยู่ไม่กี่ชื่อ
<chuckles>
เดิมๆที่มาทุกอาทิตย์
อืม ใช่
แล้วก็พร้อมพร้อมมาฆ่าพวกเรา
อ้าวจูเน่โดนว่ะ
อืม
เออ
บอกแล้วตาตอนนี้คุณบอลเขามาแรง
โอ้โหนิดนิดเคลียร์อีกแล้วอ่ะนิดเคลียร์
เออแต่บอลบอล บอลก็เข้มว่ะรอบนี้เอายังอยู่ห้องไอ้เบอร์ไอ้เบอร์เจ็ดนี่ไม่ไปไหนเลยว่ะ
มันเหลือห้องเดียวแล้ว
อืม
นะฮะนิดเม็กซิโกจองที่
มาแล้วครับห้องสุดท้าย
เขากะงัดวินนี่วินนี่หนี <chuckles>
<laughs>
หนีแล้วหนีแล้ว เออข้ามบล็อกแต่ข้ามบล็อกหนึ่งอ่ะอันตรายนะ
จู จูเน่เป็นคนเดียวที่อ้าวจูเน่โดนระเบิดปาแต่มันรอดว่ะ
นิดนิดโดน
อุ้ย
คุณจูเน่ได้หัวใจ
จูเน่สู้ๆ
แล้วนิดเม็กซิโกโอ้โหนิด
นี่โมโหแล้วนิดโมโหแล้วดูดิดู
เออนิดแม็กสแปม เอ้า
มาเขาเรียกอะไรครับระเบิดปูพรม
เออ
ธานอสธานอสธานอส
กลายเป็นว่า คนที่ไม่กระพริบเลยไม่มีแล้วนะ อืมแต่บอลไฟนอลเก็บหัวใจ
นี่ไง
เรียบร้อยจูเน่ไปแล้วจูเน่ไปแล้ว
ได้ครับ
ใช่แต่เมื่อกี้เขาก็เพิ่งโดนไปนะ
กระพริบหมดแล้วป่ะเออกระพริบหมดละ
กระพริบหมดแล้วเออกระพริบหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โห ห้องนี้มีแต่คนเข้ม
จริง
ดูดีแบบโอ้โห สิ่งนี้ที่เรียกว่าระเบิดระเบ้อนะคะ
<laughs> แล้วดูเรา
แล้วดูดูไอ้มุมขวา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 
ระเบิด ระเบิดระเบิด
ดูมันโยนดูมันโยน
แล้ว ปูพรมปูพรม
ดูมัน โยน
เฮ้ย จูเน่ไปแล้ว
โยนแบบว่าไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
อ้าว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 
ทำไมคุณบอลระเบิดเยอะจังเลยอะ
เอ้าแล้ววินนี่เดินไปโดน
เอ้าไปแล้ว
อ้าวกลายเป็นบอลไฟนอลครับมีหัวใจ
น่า
เอาแล้ว
ฉันเชียร์บอลไฟนอลฉันเชียร์บอลไฟนอล เอา
อ้าว
อ้าว
นี่ไง เชียร์ทีเดียว
ลื่นเฉย แต่แต่เขา
ยังยังได้
แรด
มีหัวใจพอดี
อยู่ยังได้อยู่
คนละทีนะฮะ
โอ้ยเสียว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  โอ้ยเสียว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 
เอ้า
โอ้ยเสียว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 
เอาเตะว่ะ
การหลบ แบบนิวไทป์
อืม
โอ้ย
โอ้ยมันต้องสมองเร็วมากเลยเนอะเกมเนี้ยแบบหลบหลบปุ๊บโยนต่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ซึ่ง ซึ่งพี่ไม่มีเลย
โอ้ยตังก็ไม่ได้มันเร็วไปอ่ะ
ไม่ได้เหมือนกัน
ดูดิมันโอ้โหเร็วมาก
เน็ตเน็ต
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เน็ตเน็ต
<laughs>
โอ้ยโอ้ยระวัง
อ้าว มันมีเตะมันมีเตะ
โอ้ยเสียวเสียว
มันรอดได้ไง
โอ้ยเสียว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  โอ้ยเสียวเสียวโอ้ยโอ้ยเอาเรียบร้อยเอาโอ้ยโอ้
โอ้ยสูสีมากเลย
โอ้โห
ระเบิดก่อนว่ะ
รีบออก
นิดว่ะ
นิดมาว่ะ
ของ
ของ
เออเออ
จริงเขา
เกมแล้ววันนิดวันนี้
เออ
ของจริงเออเขาของจริงเขาของจริงต้องยอมอ่ะ
อ่ะตบมือ
เย้